สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่ 14 กรกฎาคม 2565 นะครับ มีผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่า ในขณะนี้เวลาที่ทางด้านรัสเซียนั้นได้มีการปิดท่อส่งก๊าซเนี่ยนะครับ Nord Stream 1 เพื่อทำการซ่อมบำรุงนั้น แล้วก็นอกจากนี้เองนะครับจากกรณีที่สหภาพยุโรปนั้นเองก็มีมาตรการในการคว่ำบาตรน้ำมันของ ทางด้านรัสเซียเองนะครับก็ กลายเป็นว่าเวลานี้สหภาพยุโรปนั้นมีน้ำมันที่ไม่พอใช้นะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นมีเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็บอกว่าปัจจุบันนั้นกลายเป็นว่าแม้ถูกคว่ำบาตรแต่ว่ารัสเซียนั้นผลิตน้ำมันขายออกไปเนี่ยราว10ล้านบาร์เรลต่อวันมากกว่าก่อนที่ทางด้านรัสเซียนั้นจะเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครน จึงทำให้เวลานี้เนี่ยครับเส้นทางน้ำมันนั้นเนี่ยครับของ รัสเซียจากที่เคยไปยังชาติตะวันตกก็เปลี่ยนเส้นทางไปยังจีนแล้วก็อินเดียรวมถึงตะวันออกกลางช่วงเดือนมิถุนายนปี 2565 นั้นส่งน้ำมันออกไปตะวันออกกลางพุ่งถึง 155,000 บาร์เรลต่อวัน ในขณะที่เดือนกรกฎาคมนั้นยอดพุ่งไปอีก 220,000 บาร์เรลต่อวันเส้นทางน้ำมันรัสเซียจะไปที่ท่าเทียบเรือ อินซักกาของอียิปต์ในทะเลแดงแล้วก็อารามโคเทรดดิ้งก่อนที่จะส่งต่อไปยังท่าเรือในดินแดนของซาอุดีอาระเบีย ซึ่งเป็นการนำเข้าน้ำมันรัสเซียรวดเดียวเนี่ยครับจำนวน 3,200,000 บาร์เรลแล้วนำไปผสมกับน้ำมันของซาอุดีอาระเบียเอง อีกทางหนึ่งนั้นก็คือไปที่เมือง ฟูเจราของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับจากนั้นก็จะถูกผสมกับน้ำมันของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แล้วก็ต่างส่งน้ำมันเนี่ยครับเพื่อที่จะดำเนินการนั้นไปขายต่อให้กับทางด้านสหรัฐกับสหภาพยุโรปรวมถึงญี่ปุ่นเกาหลีใต้ในราคาที่แพงขึ้น นอกจากนี้เองนะครับล่าสุดนั้น มีรายงานข่าวนะครับว่าในส่วนของฝรั่งเศสเองนั้นทางด้านมารีน เลอแปนหัวหน้าพรรค National Rally นะครับของฝรั่งเศสซึ่งเป็นคู่แข่งทางการเมืองของทางด้านประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงนั้นก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่ามาตรการการคว่ำบาตรจากยุโรปต่อรัสเซียนั้นไม่ได้ผลเลยแม้แต่น้อยนะครับแต่กลับทำให้ ฝรั่งเศสนั้นเนี่ยครับได้รับผลกระทบมากกว่ารัสเซียที่ได้รับผลกระทบเสียอีกซึ่งตอนนี้เธอก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าฝรั่งเศสนั้นต้องไปซื้อน้ำมันจากอินเดียที่มีการนำเข้ามาจากรัสเซียอีกทอดหนึ่งนั่นก็หมายความว่า ทางด้านในส่วนของฝรั่งเศสเองก็ต้องซื้อน้ำมันในราคาที่แพงขึ้น ซึ่งถ้าตามที่ผู้สื่อข่าวนั้นรายงานข่าวนะครับ ก็เวลานี้ก็พบว่าหลายประเทศนั้นต้องซื้อน้ำมันเนี่ยครับผ่านคนกลาง แน่นอนครับเมื่อผ่านคนกลางนั้นก็ย่อมที่จะทำให้ราคาสูงขึ้นกว่าเดิมในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ว่าสหรัฐอเมริกาประเทศต่างๆในยุโรปรวมถึงญี่ปุ่นเองเนี่ยครับก็ยังต้องซื้อน้ำมันในราคาที่แพงขึ้นทั้งที่เวลานี้ชาติในเอเชียนั้นเนี่ยครับที่เป็นมิตรกับทางด้านรัสเซียกลายเป็นชาติที่ ซื้อน้ำมันถูกกว่าชาติในยุโรปนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามที่นำมาฝากกันครับ